รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมส่งเสริมอารยสถาปัตย์ขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคมโดย ดับเบิล เอ Care ห่วงใยเคียงข้างคุณ สสส สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ ไทยแอร์เอเชียใครๆก็บินได้ กฤษณะทัวร์ยกล้อสัปดาห์นี้ไปทัวร์อารยสถาปัตย์ในทวีปยุโรปสองประเทศครับคือประเทศเนเธอร์แลนด์และประเทศเยอรมนีในยุคของการอยู่ร่วมกับโควิดไปให้ได้ด้วยวิถีปกติใหม่เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมถึงวันที่ หนึ่ง สิงหาคมที่ผ่านมาเพื่อสำรวจการออกแบบและการจัดทำสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆสำหรับผู้สูงอายุผู้พิการมนุษย์ล้อหรือคนที่ใช้รถเข็นและครอบครัวที่มีเด็กเล็กในการเข้าถึงตึกอาคารสถานที่และโดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวต่างๆเพื่อจะได้นำมาเป็นประสบการณ์และใช้เป็นแนวทางในการปรับปรุงและพัฒนาอารยสถาปัตย์หรือ Friendly Design และการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล Tourism for All ของประเทศไทยให้ได้คุณภาพและมีมาตรฐานในระดับสากลต่อไปครับ
นี่ก็เป็น guiding block นะครับนำทางสำหรับคนตาบอดก็จะมีเส้นจะชี้นำไปตามจุดต่างๆ ก็จะมี guiding block อย่างนี้ก็คือเป็นเส้นยาวๆอย่างเงี้ยกับ warning block ก็จะเป็นปุ่มกลมๆนะครับไว้สำหรับทางแยกทางต่างระดับ เพื่อจะเตือนให้กับคนตาบอดได้รู้ว่า ถึงตรงไหนควรระวังยังไงบ้างนะครับ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของ อารยสถาปัตย์ที่เนเธอร์แลนด์ แสนยานุภาพอารยสถาปัตย์ประเทศไทยในเวทีโลก อันนี้ก็เป็นห้องน้ำ Friendly Design นะใน pavilion ประเทศไทย ในงานพืชสวนโลกที่เนเธอร์แลนด์ดูฮะสะดวกสบายสะอาดปลอดภัย
และไปยุโรปคราวนี้กฤษณะทัวร์ยกล้อก็ได้มีโอกาสไปเยี่ยมชมงานมหกรรมพืชสวนโลกในชื่องาน The International Horticultural Exposition สองพันยี่สิบสอง ซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งที่ เจ็ด ที่เมืองอันเมียใกล้กับกรุงอัมสเตอร์ดัมเมืองหลวงของประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับซึ่งเนเธอร์แลนด์นั้นถือได้ว่าเป็นประเทศมหาอำนาจทางด้านพืชสวนและการเกษตรอีกชาติหนึ่งในโลกยุคปัจจุบันเลยนะครับซึ่งการจัดงานในครั้งนี้ทางประเทศเนเธอร์แลนด์ก็ได้ให้เกียรติเชิญประเทศไทยให้เข้าร่วมจัดงานด้วยในฐานะมิตรประเทศเก่าแก่ยาวนานกว่า สี่ร้อย ปีโดยแนวคิดหลักของงานมหกรรมพืชสวนโลกที่เนเธอร์แลนด์ในครั้งนี้คือ Growing Green Cities ที่มุ่งนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมสำหรับเมืองแห่งอนาคตการเข้าร่วมงานของประเทศไทยจึงเป็นโอกาสในการเผยแพร่ความก้าวหน้าในเรื่องนวัตกรรมด้านอาหารและสินค้าเกษตรของไทย รวมถึงการพัฒนากระบวนการผลิตอาหารที่ได้มาตรฐานและคุณภาพของไทยอย่างยั่งยืน อีกทั้งยังเป็นการโปรโมทการท่องเที่ยวของเมืองไทย เพื่อสร้างการรับรู้ให้แก่ชาวยุโรป และนานาชาติที่เข้าชมงาน ตลอดช่วงเวลา หก เดือนของการจัดงานเป็นจำนวนกว่า สอง ล้านคนจากประเทศต่างๆ ทั่วโลกครับ
การจัดงานในส่วนของพืชสวนโลกนะครับที่อัมสเตอร์ดัมเนี่ย ก็เป็น มูลเรื่องเนี่ยมาจากที่รัฐบาลเนเธอร์แลนด์เนี่ยได้มีหนังสือเชิญนะครับให้ประเทศไทยเนี่ยเข้าร่วมในการจัด pavilion ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าก็จะทำให้ต่างชาติเนี่ยคนที่เข้ามาชมงานได้รู้จักประเทศไทยมากขึ้นเรามีการแสดงวัฒนธรรมต่างๆนะครับที่เป็นของของคนไทยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแสดงอาหารหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นวัฒนธรรมของคนไทยเรานะครับมาแสดงให้ต่างชาติเนี่ยได้รับรู้ผมคิดว่าการจัดงานในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับประเทศไทยเป็นอย่างมาก
ดูจากงานพืชสวนโลกที่เนเธอร์แลนด์นะครับ pavilion เมืองไทยนี่ถือว่ายอดฮอตฮิตอันดับหนึ่งนะผู้ว่าครับ
อันดับหนึ่งครับเพราะจริงๆนะผมว่ามีความหลากหลายแล้วมันเน้นย้ำสิ่งที่มันซอฟต์พาวเวอร์ของเราด้วยนะครับอย่างเรื่องของอาหารก็ดีหรือเรื่องของท่องเที่ยวก็ดีเรามีสาธิตอยู่ข้างนอกนะครับซึ่งคนก็ชอบมากบางทีคนคือนึกออกไหมคุณหนอยคือมันไม่เที่ยวมาสองปีอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
อ่าแล้วตอนนี้ก็กำลังจะคิดว่าจะไปที่ไหนเนี่ยผมว่ามันเป็นจังหวะที่ดีที่เรามาแล้วก็มาทำให้คนเห็นว่าประเทศไทยเนี่ยเราพร้อมและของสิ่งสวยงามสิ่งที่เขาไม่ได้เจอมาสองปีแล้วเนี่ยมันพร้อม ก็อยากจะบอกนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยเราเป็นประเทศแรกๆนะครับที่เรากล้าหาญที่จะเปิดประเทศต้อนรับนักท่องเที่ยวตั้งแต่ปีที่แล้วถ้าจำกันได้ก็คือตั้งแต่ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์แล้วเราทำมาได้ดีตลอดไม่ว่าในเรื่องการควบคุมโรคก็ดีนะครับนั้นตอนนี้เนี่ยเรามีความพร้อมก็มากกว่าเกินร้อยนะฮะที่จะยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทั่วโลกกลับสู่ประเทศไทยนะครับทท.พร้อมกับหน่วยงานเกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับยินดีต้อนรับทุกคนที่จะเดินทางกลับสู่ประเทศไทยครั้งหนึ่งเพื่อไป reunion กับสิ่งที่ท่านชอบกับสิ่งที่ท่านรักกับประเทศไทยของพวกเราครับ
ส่งเสริมสินค้าเกษตรของประเทศไทย ส่งเสริมการท่องเที่ยววิถีไทยในเวทีโลกที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ครับ
พร้อมหรือยังที่จะออกไปท่องโลกอีกครั้ง เพราะโลกใบนี้พร้อมแล้วที่จะให้คุณไปสัมผัส ด้วยซูเปอร์แอปของเรา ขอบฟ้าไหนก็ไม่มีคำว่าไกลเกินไป ปลายทางใดก็เป็นไปได้สำหรับคุณ จะทริปสุดมันเที่ยวผ่อนคลายหรือวันหยุดแสนสนุก ก็มาพร้อมความประหยัดและความคุ้มค่าที่มากขึ้น เที่ยวบิน ที่พัก ร้านอาหาร ช้อปปิ้ง บริการมากมายให้เลือก ทำธุรกรรมได้อย่างสะดวกและปลอดภัยด้วยตนเอง ไม่ว่าคุณจะอยู่กับใคร ไม่ว่าคุณจะอยู่ในอาเซียนหรือที่ไหน คุณสามารถเปิดประสบการณ์สุดพิเศษได้เต็มที่ ไปกับ Air Asia สุดยอดแอปสำหรับคุณ
ร่วมส่งเสริมอารยสถาปัตย์ขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคมโดย ดับเบิล เอ Care ห่วงใยเคียงข้างคุณ สสส สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ ไทยแอร์เอเชียใครๆก็บินได้ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาร่วมกับกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกกระทรวงสาธารณสุขร่วมกันจัดงานสมุนไพรไทยแท้ในชีวิตประจำวันหรือ Authentic Thai Herbs in Daily Life สองพันยี่สิบสอง ที่เมืองอันเมียประเทศเนเธอร์แลนด์เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อประชาสัมพันธ์ให้ชาวต่างชาติได้รับรู้ถึงคุณค่าและคุณประโยชน์ของสมุนไพรไทยในการดูแลสุขภาพยุคปัจจุบันรวมถึงตอกย้ำการพัฒนาด้านนวัตกรรมเพื่อสุขภาพของสมุนไพรไทยที่ผสมผสานร่วมกับการท่องเที่ยวไทยซึ่งสามารถยกระดับและสร้างมูลค่าทางด้านการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพของประเทศไทยได้เป็นอย่างดี
ครับก็เรานะครับได้ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขนะครับจัดงานที่เรียกว่า Thai Herb in Daily Life นะครับเป็นการตอกย้ำนะครับเกี่ยวเรื่องของ New Chapter ที่ต้องการเห็นการท่องเที่ยวในเชิงสุขภาพเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นจึงได้จัดทั้งครับในเรื่องของอาหารเพื่อสุขภาพ ในเรื่องของการนวดเพื่อสุขภาพมานะครับเพื่อที่จะทำให้เกิดการรับรู้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในอัลเมียเนี่ยซึ่งเป็นเมืองใหม่เป็นเมืองที่คนอยู่อาศัยแล้วก็ไม่ไกลจากอัมสเตอร์ดัมนะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเป็นงานแรกๆนะครับที่เราจัดขึ้นหลังสถานการณ์โควิดก็หวังว่าจะสร้างความประทับใจนะครับให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวในประเทศไทยต่อไปครับ
ประเทศไทยเนี่ยก่อนหน้านี้เราก็ถือว่าเราเป็นมหาอำนาจทางด้านของการท่องเที่ยวแล้วก็ทางด้านของสุขภาพ ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นสิ่งที่เราบอกว่า เราต้องเอาของดีของประเทศไทยอ่ะเอามานำเสนอให้ชาวต่างชาติได้เห็นแล้วของเราก็ดีจริงๆ
ของเรามีผลไม้หลากหลายมากเลยมากมายเลยนะคะจากประเทศไทยส่วนมากที่ขายดีๆนะคะ best seller ของเราก็เป็นต้องเป็นทุเรียนอยู่แล้วค่ะ ทุเรียนเนี่ยก็คือทั้งต่างชาติแล้วก็คนไทยจะชอบมากเออลำดับสองนะคะก็คือเงาะค่ะ เงาะเนี่ยฝรั่งจะชอบมาก เคยเราไม่ได้มีแค่ผลไม้สดนะคะ จะมีขนมแห้งด้วยค่ะ ช่วยเหลือชาวบ้านโอท็อปค่ะ แล้วก็มีขนส่งสินค้ายุโรปค่ะ จากประเทศไทยมาเนเธอร์แลนด์แล้วก็เนเธอร์แลนด์กลับเมืองไทยด้วยค่ะ
ส่วนความพร้อมในเรื่องของ Tourism for All หรือการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลของไทยที่จะรองรับนักท่องเที่ยวกลุ่มพิเศษ ทั้งผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้พักฟื้นสุขภาพ รวมไปถึงกลุ่มครอบครัวที่มีเด็กเล็ก ทั้งจากทวีปยุโรปและทั่วโลก การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจะพร้อมมากขนาดไหน ต้องไปถามท่านผู้บริหารททท.กันแหละครับ
เป็นภาพที่ประทับใจนะฮะเห็นถึงความเข้าถึงนะครับสามารถที่จะใช้โอกาสไม่ว่าท่านอยู่ในสภาพร่างกายแบบใดก็แล้วแต่เนี่ยเราก็จะถือโอกาสนี้นะครับประชาสัมพันธ์ให้เห็นด้วยว่าเรานั้นได้มีการพัฒนาการอีกขั้นหนึ่งแล้วก็ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกๆคนนะครับไม่ว่าท่านอยู่ในวีลแชร์ไม่อยู่ในวีลแชร์ทั้งคนเหล่านี้ก็มีโอกาสที่จะเป็นลูกค้าเราในอนาคตนะครับ
สังเกตว่าคนฝรั่งที่มาในงานเนี่ยมีหลายท่านเนี่ยมาเป็นครอบครัว
และหลายท่านก็มาเป็นแบบวีลแชร์นั่งรถเข็นนั่งรถเข็นแล้วมาเองด้วย
นั่งรถเข็นวีลแชร์มา อ่าใช่ใช่
แล้วสถาปัตยกรรมโครงสร้างสำหรับรองรับผู้สูงอายุเองใช้วีลแชร์ที่เนี่ยถือว่าดีมากๆ แล้วเมืองไทยจริงๆต้องขอบคุณคุณกฤษณะมากๆเลยนะคะถือว่าเป็น
ใช่ใช่
Big Voice มากๆที่ทำให้คนไทยประเทศไทยและทุกๆคนที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของอารยสถาปัตย์เนี่ยได้ให้ความสำคัญ แล้วก็ได้มีการพัฒนาอย่างเป็นรูปเป็นร่างและอย่างเป็นรูปธรรมแบบเชิงลึกเชิงลุกด้วย อันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับ
และอีกหนึ่งกำลังสำคัญในการส่งเสริมและผลักดันให้ธุรกิจการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลของประเทศไทยเบ่งบานและเติบโตอย่างยั่งยืน นั่นก็คือกรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรมที่ได้มีการปรับปรุงและพัฒนาให้แหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมรวมถึงโบราณสถานต่างๆได้มีทางลาดและมีห้องสุขาสำหรับมนุษย์ล้อทั้งผู้สูงอายุและผู้พิการได้ใช้บริการได้อย่างสะดวกสบายและปลอดภัยตามแนวทางสากลขององค์การสหประชาชาติว่าด้วยการพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังครับ
ก็เป็นนโยบายรัฐบาลมาโดยตลอดนะฮะที่จะพยายามให้แหล่งเรียนรู้ของกรมศิลปากรเนี่ยฮะเป็นพื้นที่ที่สามารถเข้าได้ทุกช่วงวัย เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการอารยสถาปัตย์ในการที่จะมีทางลาดมีลิฟต์แล้วแต่สภาพแวดล้อมของพื้นที่ในแต่ละที่ เพราะฉะนั้นเนี่ยในทุกพื้นที่ถ้าเรามีพื้นที่พอ แล้วก็มีโอกาสที่จะทำได้เนี่ยเราพยายามจัดการให้มีการเข้าถึงได้ทุกช่วงวัย
Here
Thailand, the land of the free.
เรียนเชิญพี่น้องประชาชนนะครับ กรมศิลปากรเราพยายามเตรียมความพร้อมทุกอย่างนะที่จะรองรับการเข้าถึงแหล่งต่างๆเว้นแต่มีมีข้อจำกัดเราก็จะใช้วิธีที่จะเรียนรู้และเข้าถึงได้ใกล้ที่สุดเท่าที่เราจะสามารถที่จะจัดการรองรับได้ครับผมขอบคุณครับ
Here in Thailand, the land of the free, from mountains to seas for everyone. In the place where dreams.
เตรียมพร้อมพบกันในงาน Thailand Friendly Design Expo สองพันยี่สิบสอง มหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ หก รวมสุดยอดสินค้า นวัตกรรม การออกแบบและบริการที่เป็นมิตรสำหรับผู้สูงวัย ผู้ป่วยพักฟื้น ผู้พิการ และผู้ที่ใช้รถเข็น มาพบกันวันที่ สิบห้าถึงสิบแปด ธันวาคม ปลายปีนี้ที่ไบเทคบางนาครับ ร่วมส่งเสริมอารยสถาปัตย์ขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคมโดย ดับเบิล เอ Care ห่วงใยเคียงข้างคุณ สสส สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ ไทยแอร์เอเชียใครๆก็บินได้ กฤษณะทัวร์ยกล้อ ทัวร์อารยสถาปัตย์สำรวจเส้นทางท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ระหว่างภูหินร่องกล้า จังหวัดพิษณุโลก ไปยังเมืองทะเลหมอกภูทับเบิก อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ ในช่วงที่ผมเดินทางไปในวันเสาร์ที่ สอง กรกฎาคมที่ผ่านมา ตลอดเส้นทางเต็มไปด้วยทะเลหมอก และสายฝนโปรยปลาย สวยงามน่าประทับใจเหมือนในหนังเลยนะครับกฤษณะทัวร์ยกล้อจึงอยากแนะนำแฟนๆรายการทุกท่าน ลองหาโอกาสไปเที่ยวชมกัน อย่างน้อยก็สักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ รับรองได้เลยว่าคุณจะติดใจในมนต์เสน่ห์แห่งธรรมชาติป่าเขาลำเนาไพรในเส้นทางภูหินร่องกล้าไปภูทับเบิก จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ นี่ข้างหน้านี่คือหมอกนะครับ หมอกในป่าเขาลำเนาไพรเห็นความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ และความกดอากาศน่าดูนะเนี่ยโอ้โหเนี่ยฮะ เมืองในหมอกของจริง และเมื่อคณะทัวร์อารยสถาปัตย์ของเราเดินทางไปถึงปากทางเข้าภูทับเบิก ที่อำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ก็ได้สัมผัสถึงบรรยากาศความหนาวเย็นท่ามกลางทะเลหมอกหยอกล้อไปกับสายฝนโปรยปลาย สวยงามและสดชื่นดีจังครับ
มาสัมผัสเมืองในหมอกของแท้ตอนนี้เขามีชุดพื้นเมืองนะนี่เห็นไหมน่ารักก็เป็นการส่งเสริมบรรยากาศการท่องเที่ยวตอนนี้คนเริ่มมาเยอะนะมาเรื่อยๆดูบรรยากาศดูโอ้โหนี่เมืองในหมอกจริงนะ
หมอกเพิ่งมาวันนี้
เพิ่งมาวันนี้เหรอโอ้นี่หมอกมาต้อนรับกฤษณะทัวร์ยกล้อเลยโอ้โห ภูทับเบิกเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดของจังหวัดเพชรบูรณ์ด้วยความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลาง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด เมตรมีอากาศหนาวเย็นตลอดทั้งปีเป็นที่ตั้งของหมู่บ้านชาวไทยภูเขาเผ่ามงที่ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำการเกษตรแบบขั้นบันไดตามเชิงเขาและอาชีพบริการด้านการท่องเที่ยวบนภูทับเบิกเมืองทะเลหมอกครับ อ่านี่ฮะ มาชมธรรมชาติก็ทำให้ สบายตาสบายใจนี่นะดูสิครับยอดเขาสลับซับซ้อนมากมายแล้วก็เนี่ยเสริมสร้างบรรยากาศการท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดีเลยนะครับก็ต้องฝากพี่น้องชาวภูทับเบิกแล้วก็ผู้บริหารท้องถิ่นท้องที่เนี่ยได้ช่วยส่งเสริมเรื่องอารยสถาปัตย์ด้วยนะครับ เพื่อจะให้ผู้สูงอายุ ผู้ที่มาพักฟื้นสุขภาพก็ต้องมาเที่ยวอย่างเงี้ยมาพักผ่อนวิวอากาศมาสูดโอโซนมาสัมผัสบรรยากาศที่สวยงามก็จะยิ่งทำให้เขามีสุขภาพที่แข็งแรงมากขึ้น แหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมยอดนิยมของภูทับเบิกอีกแห่งหนึ่งคือที่วัดป่าภูทับเบิกเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมสายธรรมยุทธนิกายสร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่บนเนื้อที่กว่าห้าสิบไร่ตั้งอยู่บนยอดเขาสูงรายล้อมไปด้วยป่าเขาอุดมสมบูรณ์และสายหมอกที่ปกคลุมในยามเช้าที่นี่มีอากาศเย็นสบายตลอดทั้งปีครับ วัดป่าแห่งนี้มีธรรมชาติที่สวยงามอากาศเย็นสบายตลอดทั้งปีนะครับแล้วก็ทุกๆวันเนี่ยเราก็จะเห็นทะเลหมอกเพราะว่าอยู่บนยอดเขาสูงประมาณถึงเกือบ หนึ่งพันแปดร้อย เมตรทีเดียวที่นี่หมายจะว่าไปแล้วนี่สายมูก็ต้องมานะครับเพราะว่ามีประติมากรรมพุทธศิลปะที่สวยงามล้ำค่าตระการตาให้พี่น้องประชาชนได้มากราบไหว้บูชากันมากมาย นี่ครับมาไหว้พระก็รู้สึกอิ่มเอิบเบิกบานใจเพราะการไหว้พระปฏิบัติธรรมนี่ก็ด้านหนึ่งก็คือวิทยาศาสตร์ทางใจนะการขัดเกลาจิตใจให้สะอาดสว่างสงบวันนี้ได้มากราบพระพุทธโคดมนะอันนี้เป็นพระวิหารภายในวัดป่าภูทับเบิกสวยงามแล้วก็สงบงามเหลือเกินนะครับอยากจะเชิญชวนนะครับแฟนๆรายการกฤษณะทัวร์ยกล้อก็อยากจะให้มาเที่ยวชมถ้ามีโอกาสนะครับที่นี่อากาศเย็นสบายเลยนะครับวิวทิวทัศน์เป็นธรรมชาติสวยงามตระการตาบางวันหรือหลายวันหลายเวลาเนี่ยก็จะมีเมฆขึ้นมาถึงบนเนี้ย ขาวโพลนไปหมดเลยนะครับ นี่เป็นมนต์เสน่ห์แห่งธรรมชาติ เป็น Amazing Thailand นมัสการท่านครูบาวงครับ
ขอเจริญพร
มาเดินทางมาที่วัดป่าภูทับเบิก เห็นยอดเจดีย์เหลืองอร่ามตามมาแต่ไกล อันนี้เป็นพระเจดีย์อะไรครับพระอาจารย์ครับ
ชื่อเต็มคือพระมหาธาตุเจดีย์โพธิปักขิยธรรม เป็นเจดีย์เพชรสามสิบเจ็ดยอดนะ พระอาจารย์วัชระวิจิตโตท่านมีดำริสร้าง เจดีย์องค์นี้เนี่ยมีความหมายมากนะ มีความหมายคือโพธิปักขิยธรรม เป็นธรรมนำสู่การตรัสรู้นะสามสิบเจ็ดประการ เรามาเห็นเจดีย์ตั้งตระหง่านอยู่ เป็นเจดีย์ที่ตั้งอยู่สูงที่สุดในประเทศไทย เจดีย์นี้เนี่ยใช้แผ่นทองคำทั้งหมดเนี่ยห้าแสนห้าหมื่นแผ่น ตอนนี้เราเสร็จไปแล้ว
อืม
สองแสนห้าหมื่นแผ่น ไอ้น้ำทองที่ทาเนี่ยเป็นน้ำทองแท้นำเข้ามาจาก ยูเอส
อืม
เขาจริงๆเขาเรียกว่าทองเขียน
ครับ
คือจริงเขาเอาเขียนพวกจานเบญจรงค์แต่นี้พระอาจารย์ท่านทาเลยทำไมถึงทาเพื่อให้มันอยู่ได้เป็นพันปี
นี่ อืม
แล้วก็ต่อไปเมื่อเจดีย์องค์นี้เสร็จก็จะเป็นเจดีย์สีทองตั้งตระหง่านอยู่บนยอดเขาท่ามกลางเมฆสีขาวบนขุนเขาสีเขียวนั่นแหละนี่คือความสวยงามของทัศนียภาพที่เราจะได้เห็นในอนาคตการ
อืม ครับ
นี่แหละครับสุดยอดแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่อยากให้ทุกท่านหาโอกาสไปเที่ยวชมกันให้ได้ที่เมืองทะเลหมอกณภูทับเบิกอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
Thailand, the land of the free, from mountains to seas for everyone.
เตรียมพร้อมพบกันในงาน Thailand Friendly Design Expo สองพันยี่สิบสอง มหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ หก รวมสุดยอดสินค้า นวัตกรรม การออกแบบและบริการที่เป็นมิตรสำหรับผู้สูงวัย ผู้ป่วยพักฟื้น ผู้พิการ และผู้ที่ใช้รถเข็น มาพบกันวันที่ สิบห้าถึงสิบแปด ธันวาคม ปลายปีนี้ที่ไบเทคบางนาครับร่วมส่งเสริมอารยสถาปัตย์ขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคมโดย ดับเบิล เอ Care ห่วงใยเคียงข้างคุณ สสส สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ ไทยแอร์เอเชียใครๆก็บินได้
Miss Thailand,
สงครามนางฟ้าเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ มูลนิธิอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวล ผู้จัดงาน Thailand Friendly Design Expo สองพันยี่สิบสอง ขอเชิญชวนเยาวชนสาวงามจิตอาสา ที่พร้อมทำประโยชน์เพื่อสังคมและประเทศชาติ มาเข้าร่วมประกวดชิงมงกุฎเกียรติยศ ครั้งประวัติศาสตร์ประเทศไทย ในการประกวด Miss Thailand Friendly Design สองพั พันยี่สิบสาม นางงามทูตอารยสถาปัตย์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะมาร่วมกันรณรงค์ขับเคลื่อนอารยสถาปัตย์ขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคมส่งเสริมธุรกิจการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพหรือ Medical Tourism และการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลของประเทศไทยในเวทีโลก เปิดรับสมัครแล้วตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้เท่านั้น สมัครฟรีไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆ น้องๆที่สนใจสามารถกรอกใบสมัครได้ทางออนไลน์ Google Form ติดตามรายละเอียดได้ทางเว็บไซต์และ Facebook Thailand Friendly Design Expo นะครับผมกฤษณะทัวร์ยกล้อทัวร์อารยสถาปัตย์รวดเดียวสองประเทศในทวีปยุโรปคือประเทศเยอรมนีและประเทศเนเธอร์แลนด์ซึ่งการเดินทางในครั้งนี้ถือเป็นการเดินทางไกลแบบข้ามทวีปเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่มีการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ในช่วงสามปีที่ผ่านมากันเลยนะครับก็ถือได้ว่าไปเปิดหูเปิดตาหลังวิกฤตโควิดซึ่งแม้ว่าขณะนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า กลายพันธุ์จะยังคงมีอยู่ทั่วไปแต่ว่าคนฝรั่งในทวีปยุโรปก็ไม่ค่อยมีใครยอมใส่หน้ากากอนามัยกันเลยนะครับในหลายๆสถานที่ที่ผมได้ไปเยือนบางทีก็ดูเหมือนว่าจะมีกฤษณะทัวร์ยกล้อเพียงคนเดียวนี่แหละครับที่ใส่หน้ากากอนามัยแต่ก็ต้องยอมเพื่อความปลอดภัยไว้ก่อนแหละครับ เมืองแรกที่กฤษณะทัวร์ยกล้อได้ไปเยือนในการทัวร์อารยสถาปัตย์ทวีปยุโรปยุคหลังวิกฤตโควิดในครั้งนี้นั่นก็คือเมืองเก่าที่มีภูมิประเทศสวยงามราวกับภาพวาดเมืองนี้มีนามว่าโอเบอร์อัมเมอร์เกาเป็นเมืองขนาดเล็กที่ตั้งอยู่ในแคว้นบาวาเรียทางตอนใต้ของประเทศเยอรมนีพรมแดนติดกับประเทศออสเตรียเมืองนี้มีสินค้าขึ้นชื่อคืองานไม้แกะสลักโดยเฉพาะการแกะสลักไม้เป็นรูปตุ๊กตาต่างๆซึ่งจะเป็นงานศิลปาชีพท้องถิ่นมาตั้งแต่ในช่วงศตวรรษที่ สิบห้า หรือกว่า ห้าร้อย ปีที่ผ่านมาและยังคงมีการอนุรักษ์งานฝีมือนี้ไว้มาจนถึงวันนี้และนอกจากนี้เมืองโอเบอร์อัมเมอร์เกาก็ยังมีความโดดเด่นสวยงามด้วยการตกแต่งอาคารบ้านเรือนด้วยภาพเขียนเป็นเรื่องราวทางศาสนาและวิถีชีวิตในชนบทและบางอาคารก็ตกแต่งด้วยงานไม้แกะสลักซึ่งช่วยเพิ่มสีสันและมนต์เสน่ห์ดึงดูดใจให้แก่บรรดานักท่องเที่ยวจากทั่วโลกให้พากันเดินทางมาเที่ยวชมความงามที่แปลกตาของหมู่บ้านในชนบทของประเทศเยอรมนีแห่งนี้กันอย่างไม่ขาดสายเชียวนะครับ
นี่ครับเนี่ยเมืองนี้เมืองท่องเที่ยวจริงๆนะ คนเยอรมันก็มาเที่ยวกันเยอะนะเขาก็เยอรมันเที่ยวเยอรมันตอนนี้ แต่ดูไม่มีใครสวมหน้ากากกันเนี่ย หาคนสวมหน้ากากได้ยากมากนอกจากผม <laughs> และตากล้องเรามาจากไทยแลนด์ เยอรมันก็เป็นอีกชาติแรกๆของโลกนะที่ประกาศอยู่กันโควิดให้ได้ แต่อัตราการป่วยติดเชื้อเขายังมีอยู่สูงนะ แต่เขาก็สู้มนุษย์ต้องชนะทุกสิ่งอย่างนี่ พื้นนี่โหดมาก
ไปไป
พื้นแบบยุโรปชอบพื้นเนี่ยพื้นหินเรียงเนี่ย
อืม
เหมือนอิฐตัวหนอน มีโปสการ์ดเมืองเขานะการท่องเที่ยวฉบับย่นย่อไง ว่าไฮไลท์อะไรบ้างเนี่ยนะสวยงามเลยนะโอ้โหเป็นพระราชวังนะ
Wenn ich einmal gestorben bin, dann tragt mich hoch hinauf, begrabt ihr mich im Tal herunter, dann steig ich selber rauf und jodle noch aus voller Brust vom Berg.
นี่แหละครับความสวยงามสะอาดและสะดวกในการเข้าถึงได้ของแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่สงบงามณหมู่บ้านโอเบอร์อัมเมอร์เกาในแคว้นบาวาเรียประเทศเยอรมนีครับ
Wenn ich auf hohen Bergen stehe.